เอ๊ะนอนสวดมนต์มันได้อะไร <laughs> มันได้ยิ่งกว่านั่งอีก นอน มีความกังวลเรื่องใดเรื่องหนึ่งในชีวิต บทสวดเขาก็เปิดมันก็เข้าหูเข้าจิตใจ แล้วก็ไปที่ เรื่องราวชีวิตของตัวเองนั่นแหละ วนไปกับวนมาวนมากับวนไป มันก็เลยคิดออก เพราะในบทสวดมนต์มันมีทั้งโลกและธรรม คิดออกพอคิดออกแล้วอ๋อกูโง่ตั้งนานแล้ว รู้งี้คุณนอนสวดดีกว่า ใช่ไหมล่ะ นั่งสวดเดี๋ยวก็ ปวด <laughs> เดี๋ยวก็เมื่อยแต่นอนสวดเนี่ยไม่เมื่อยหรอกฮะ เมื่อยกับพลิกซ้ายกับพลิกขวาแค่นั้นเองแต่นานๆ นี่คือประโยชน์ อย่าไปบอกใครนะ ที่เขาฟังนะเขาไม่ได้ยินหรอก ถึงเขาฟังเขาไม่รู้หรอกนะ คนที่รู้คือคนทำจริงๆลองทำจริงๆรู้จริงๆ <laughs> ถ้าทำเล่นก็รู้เล่นๆแหละ ทีนี้ท่านก็เลยจะเป็นประโยชน์กับตัวเอง ชีวิตท่าน เป็นบวกแล้ว ไม่กี่ปีบวกแน่นอนเลย ชีวิตท่านสว่างตลอดเวลาทั้งหลับทั้งตื่นด้วย เวลานอนก็สวดมนต์นะสว่างไหมจิตสว่างไหมสว่าง ตื่นขึ้นมาก็สวดต่อ ถวายชีวิตกราบหลวงปู่ แล้วก็สวดต่อ พิจารณาต่อแผ่เมตตาต่อ มันก็ต่อไปเรื่อยๆอ่ะพอไปทางโลกแล้วก็กลับมา พอไปทางโลกก็กลับมา ลองคิดดูว่า ชีวิตจะเป็นยังไงมันสว่างขนาดไหน แล้วท่านก็จะมีเพื่อน เพิ่มขึ้นทุกวินาทีด้วย เพื่อนท่านก็คือผี ไม่ใช่คน เพราะผีเนี่ย มนุษย์ทั้งหลายเนี่ย วิญญาณทั้งหลายเนี่ยที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ทุกวันเนี่ยรู้หรือเปล่าว่า เขาเวียนว่ายตายเกิดทุกลมหายใจเขาออก เยอะไหมล่ะ ขึ้นข้างบนมั่งลงข้างล่างมาเวียนไปก็เวียนมา ญาติเราทั้งนั้นเนี่ย ในนั่นน่ะ มันมีญาติเราแน่นอน เพราะเราเกิดมากี่ภพกี่ชาติแล้วล่ะ แล้วชาตินี้ญาติเราเท่าไหร่ <laughs> ชาติที่แล้วเท่าไหร่ชาติก่อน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 เท่าไหร่มันก็เวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเราเนี่ยนะบางคนก็มีความทุกข์มั่งมีความสุขมั่งอะไรเยอะแยะไปหมด ถามว่า เราสวดมนต์น่ะมันไปไกลขนาดไหน มัน มา น้อมมาเอากับเราแน่นอนเลย 1,000,000% เลยฮะ นี่คือเป็นประโยชน์ เห็นชัดๆนี่คือเป็นประโยชน์เห็นชัดๆ